มุนิกะชาดกชาดกว่าด้วยผู้มีอายุยืนใน16บแขวนที่ปรากฏอยู่ในพระสุตตตันปิดดกของชมพูทวีปนั้นโกศลคือชนอารยันที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ไปกว่ามาคธรัฐซึ่งพระพุทธเจ้า สงเลือกเป็นดินแดนตรัสรู้และประกาศพระพุทธศาสนามาก่อนและสมขสภานในพระอารามเชตวันแห่งมหานครสาวัตถีนครหลวงของโกศลก็คงความยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในจำนวนพุทธสถานทั้งหมดเช่นกันพระพุทธศาสดาทรงตรัสชาดกหลายพระชาติที่มี ชาดกแต่ละเรื่องมักจะมีเหตุมาจากพระสงฆ์สาวกแล้วส่งมีพระมหากรุณาธิคุณประทานแก้ไขเหตุนั้นให้ดังพุทธการสมัยนี้มีภิกษุในพระพุทธศาสนารูปหนึ่งอุปสมบทมานานหลายปีเกิดรุ่มร้อนต้องการลาศึกไปวิวามีครอบครัวภิกษุรูปนี้ ขู่กิเลสแห่งอิสตรีเข้าครอบงำจิตใจจนนอนนั่งไม่เป็นสุขแม้ยับยั้งชั่งใจด้วยสำนึกดีชั่วรู้หมดก็ยังอดใจไม่ไหวไม่ว่าจะเป็นธรรมะข้อใดก็มีอาจลบน้องนางออกไปจากใจได้เลยด้วยสตรีตัวต้นเหตุซึ่งเป็นสาวแก่ที่หลงเหลือจากการแต่งงาน ไม่ได้ลดราภูปฏิพัฒ์ต่อท่านเลยสักเวลาใกล้เวลาทำวัดเย็นแล้วน้องจำใจกลับบ้านก่อนนะจ๊ะหลวงพี่พรุ่งนี้น้องจะมาใหม่นะจ๊ะเปรียบได้ว่าตะวันขึ้นเมื่อใดนางนั้นก็ดุดออกมาหายพร้อมแสงตะวันเมื่อนั้นเหตุนี้ทำความกระสับกระสายแก่ภิกษุท่านนี้ยิ่งนัก ช้านี้จะได้เจอกับน้องหญิงอีกแล้วดีใจจังเลยเอาเอาเอาเอขันตีไว้หน่อยขันตีไว้หน่อยหลวงน้องเอ้ยหลวงพี่คะน้องจัดหาพัตตาหารให้เรียบร้อยแล้วเพงนี้มีต้องฉันในโรงทานนะจ๊ะเดี๋ยวน้องถวายที่กุฏิเองรับรองอร่อยกว่าที่ตักบาทเช้านี้แน่ๆจ้าผู้หญิงอะไรไม่รู้จักดีชั่วน่าตำหนิจ,จริงๆเลย ความวุ่นวายใจเป็นมานรร้ายของการปฏิบัติพระธรรมเหตุดังนี้พระพุทธเจ้าสดับแล้วทรงประทานพุทธโอวาทแก่ภิกษุนั้นว่าดูก่อนภิกษุไม่ใช่แต่บัดนี้ที่หญิงผู้นี้ทำเธอพินาเมื่อก่อนนั้นเธอถึงกับสิ้นชีวิตในวันวิวาของหญิงน,นี้มาแล้ว องพระศาสดาทรงตรัสมุนิกะชาโดกขึ้นแสดงให้เห็นบุรพกรรมไว้ดังนี้ในชนบทนิคมหนึ่งเมื่ออดีตชาติยังมีชาวนากับบุตรสาวเลี้ยงชีพอยู่ด้วยการทำนาและกสิกรรมอย่างขยันขันแข็งโดยมีโคใหญ่คู่หนึ่งเป็นกำลังสำคัญ พ่อจ๋าลูกเตรียมข้าวไว้ให้พ่อทานกลางวันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะจ้าเดี๋ยวพ่อจะเอาอย่าให้โคก่อนแล้วก็จะออกไปแล้วจเจ้าอ่ะวางไว้ตรงนั้นเถอะโคสีนินเป็นผู้พี่ชื่อมหาโลหิตโคสีน้ำตาลเป็นน้องชื่อจุลโลหิต ทั้งสองใช้แรงงานแบบบรรทุกทำไร่ไถนาช่วยเหลือชาวนามไม่ได้เกียจคร้านไปเจ้าโคทั้งสองถึงเวลาทำงานของเราแล้วโคทั้งสองออกจากคอกไปยังทุ่งนาพร้อมเจ้าของตั้งแต่เช้าตรู่และจะทำงานอยู่กลางทุ่งกว้างนั้นอย่างเหน็ดเหนื่อยจนตะวันตกดินเมื่อเหนื่อยล้าโคสีน้ำตาลผู้น้อง จะบ่นตัดพ้อในความพยุติธรรมของชาวนาทุกครั้งตะวันจะตกดินละไปาป้ากลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวข้าจะหายาอ่อนอร่อยอร่อยให้พวกเจ้ากินนะเฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลยทํางานตั้งแต่เช้าจนค่าเนี่ยเกิดเป็นโคนนี่มันลําบากจริงๆเจ้าอย่าบ่นไปเลยนะมันเป็นหน้าที่ของเราทําไปเถอะ งวันหากยังต้องบรรทุกสิ่งของกลับบ้านอีกจุลโรหิตก็มักต่อว่าต่อขานกระทบไปถึงสัตว์เลี้ยงของชาวนาอีกตัวหนึ่งอยู่เสมอเจ้านายเราเนี่ยก็จริงๆเลยไม่มีความยุติธรรมพี่ดูสิเราหรือทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำเสร็จงานเราต้องแบกของกลับบ้านอีกแต่เจ้านั่น่สบายทั้งวันวันๆไม่ต้องทำอะไรเลยได้กินดีอยู่ดีกว่าเราซะอีกเรากับเขาก็เป็นสัตว์คนละชนิดเจ้าจะเอาไปเทียบกันได้ยังไง พี่ก็ดูเอาเธอเราทั้งสองอาทำงานหนักแทบตายหาเลี้ยงทุกคนแต่มีอาหารแค่ย่าแห้งๆให้กินมันไม่ยุติธรรมเลยทำไมเจ้าคิดอย่างนั้นล่ะจุลโลหิตอะไรคือความไม่ยุติธรรมเหรอ,อก็จะหมูมุนิกะนั่นน่ะสิวันๆเอาแต่นอนหลับได้กินข้าวกินถั่วมันน่าน้อยใจเจ้านายไหมล่ะใช้งานเราแต่เช้าจนมืดคำ่ำไม่เคยให้กินอาหารได้ดีสักมื้อเดียว มนิกะเป็นสัตว์เลี้ยงอีกตัวที่ครอบครัวชาวนาเลี้ยงไว้ด้วยอาหารและการดูแลดีกว่าโคทั้งสองอเป็นหมูนี่สบายจริงๆเลยล้าวไม่ต้องทำงานหนักเหมือนเจ้าโคทั้งสองนี่เลยนะบุญภาวาสนาส่งของอย่างนี้มันแข่งกันไม่ได้หรอกนะจ๊ะมูนิกะได้รับการบำรุงจนอวบอ้วนและโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ยิ่งโตมันก็ยิ่งกินอาหารมากขึ้นสิ้นเปลืองขึ้นแต่ทั้งชาวนาและลูกสาวก็ไม่ได้บ่นหรือตำหนิมันเลยแม้แต่น้อยโอ้ยอิ่โอ้ยยินไม่ไหวแล้วนอนดีกว่านายหญิงนี่ดีกับเราจริงๆเลยหาอาหารดีๆมาให้กินทุกวันงานการก็ไม่เคยใช้สบายสบาย ความเป็นอยู่ของหมูมุนิกะแตกต่างกับโคทั้งสองของชาวนายิ่งนักด้วยเหตุนี้จึงทำให้จุลโลหิตเกิดความไม่พอใจแต่โคผู้พี่ก็เตือนสติน้องให้ลดความทุกข์ตัดความริษยาไปในคืนหนึ่งน้องพี่อย่าได้อิจฉาเจ้ามุนิกะมันเลยอาหารดีๆนั่นน่ะมันไม่ได้กินเพื่ออยู่แต่กำลังมันกินเพื่อตาย จริงเหรอพี่จริงสิเจ้าคอยดูเธอพรุ่งนี้จะมีงานมั่นของคุณหนูเขาต้องยิ่งปลนเปลือเจ้ามูนิกะให้อ้วนขึ้นไปอีกเขาคงเตรียมไว้ค่าเป็นอาหารฉลองงานแต่งวันข้างหน้าแน่ๆอุ้ยคิดแล้วเสียวไส้เมื่อถึงเวลาเช้าคุณหนูบุตรสาวของชาวนา ก็เข้าพิธีมั่นกับบุตรชายคณหับ,บดีของนิคมชนบทนั้นมีแขกมาร่วมงานไม่มากนักเสร็จพิธีแล้วก็พากันกลับไปวิวาของเราใกล้เข้ามาแล้วนะจะพี่น้องตื่นเต้นจังเลยใกล้ถึงวันแต่งลูกสาวเราละต้องขุนเจ้ามูนิกาให้อ้วนอีกสักหน่อย <laughs> ยิ่งใกล้วันวิวาบุตรสาวชาวนาก็เร่งบำรุงเจ้ามูนิกาเป็นการใหญ่ โอยกินจนท้องจะแตกดูแล้วนายหญิงนี่น่ารักจริงๆเลยหานั่นหานี่ไม่ให้กินตลอดนายหญิงจ๋ามุนิกะรักนายจังเลย <c oughs> ไม่กี่วันหลังการขนมาอย่างดีหมูของชาวนาก็อ้วนพีจนเต็มที่ <c oughs> เจ้ามูนิกะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีลูกสาวชาวนาคอยหาอาหารดีๆมาบำรุง คอยอาบน้ำขัดถูให้ทุกครั้งที่อากาศร้อนมามาจ้ามูนิก่ามาอาบน้ำนะเนื้อตัวเจ้าจะได้สะอาดสะอา้านฮ่าเย็นสบายจังชาติก่อนเราต้องเคยมีบุญคุณกับนายแน่ๆเลยเขาถึงตอบแทนเราขนาดนี้สบายตัวเย็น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 เย็และแล้ววันหนึ่ง มูนิกาก็ถูกปล่อยออกมาจากคอวันนี้คือวันเตรียมอาหารเพื่องานวิวานในวันรุ่งขึ้นนั่นเองโอะทำไมวันนี้เราถูกปล่อยออกมาจากคอ,อกล่ะหรือว่านายหญิงจะพาเราไปเที่ยวนะผูกมูนิกาไว้กับเสาแล้วใช่ไหมลูกจะพ่อโอ้โหตัวขาวอวบน่ากินนะเนี่ยเชื่อได้เลยมั้งจ้านาย อะไรกันทำไมมีคนมามากมายแล้วต้มน้ำร้อนกันทำไมเนี่ยวายแล้วนั่นนายใหญ่กับนายหญิงพาใครมาน่ากลัวจังเลยและแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นจริงตามคำพูดของโคมหาโลหิตที่บอกไว้แก่น้องมุนิกะถูกจับมัดกับหลักเชือดหมูด้วยมือนายหญิงที่มันรักนักหนานั่นเอง หมูอ้วนของชาวนากรีดร้องตั้งแต่ถูกพันธนาการอย่างเสียใจจนกระทั่งร้องสุดชีวิตในนาทีเจ็บปวดาจากคมมีดของคนฆ่าหมูจมูนิกานี่ร้องเสียงดังจริงๆเลยแสบแก้วหูไปหมดแล้วเนี่ยโอ๊ยนายิงทำไมนายิงทำกับมูนิกะอย่างนี้ แล้วเนื้อและไขมันของมูนิกะได้กลายเป็นอาหารหลายชนิดสำหรับงานฉลองพิธีวิวาในวันต่อมานับว่าเป็นประโยชน์เดียวที่ตอบแทนแก่นายผู้เลี้ยงดูมันอย่างแสนจะคุม้มอ,อร่อยอร่อยอร่อยอาหารนี่รสเยี่ยมมากเลยหมูนี่ก็นุ่มลิ้นกําลังดีเลยอร่อยจริงๆเออกินเต็มที่เลยนะเพื่อนยังมีอีกเยอะ กินมากๆหรือยังบัดนี้ยมุนิกะกินจนวิบัติไปแล้วเราจงพอใจยญ้าแห้งๆที่เหมาะสมกับเราเถอะอายุจะได้ยืนยาวจะพี่จะว่าไปอ่ะหญาแห้งนี้มันก็อร่อยเหมือนกันเนอะโคโจุลโลหิตผู้น้องเห็นสัจธรรมที่หมายถึงความจริงอันเป็นธรรมดาดังนี้ก็ไม่มีทุกน้อยใจชาวนาอีกต่อไป โทั้งสองตั้งใจทำงานตอบแทนชาวนาและบุตรสาวอย่างปกติสุขจนหมดอายุไขซึ่งชีวิตตามกันไปตามวาระกรรมเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงมุนิกาชาดกจบลงก็ทรงเทศนาอริยสัจสี่ให้ภิกษุที่ถูกกิเลสจากสตรีรุกรานเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาความทุกข์ ให้กลายเป็นสิ่งธรรมดาบรรล,ลุโสดาบันคือจำแจ้งในความจริงข้อนี้ได้ในบัดนั้นในพุทธกาลสมัยสุกรชื่อมุนิกะกําเนิดเป็นภิกษุผู้พ่ายกิเลสรูปนี้โคจุลโลหิตกําเนิดเป็นพระอานนพุทธอนุชาโคมหาโลหิตสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจา้ามามุนิกะสปิ อาตุรันนานิพุญญชติอัปโปสะสุโกภุสังขาทะเอตังทีขายุลักขนงังเจ้าอยรอริสยาหมูมุนิกะเลยมันกินอาหารอันทำเดือดร้อนจงเป็นผู้โขนขวายน้องกินแต่แกบหญ้าแห้งเถิดน,นี่เป็นลักษณะแห่งความเป็นผู้อายุยืน